มาค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ติดตามอาจารย์ yasothara ศิริภาประภากรนะคะ อีกประมาณ สอง วันข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นวันงานของ อ่า การบวงสรวงและประเพณี อ่า ประเพณีประจำปีของปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาทภูมิโปนนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นปราสาทที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยและมีชื่อเสียง และก็ประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ เป็นที่รู้จักกันดีของปราสาทหรือวิหารแห่ง องค์พระศิวมหาเทพ ความเก่าแก่นะคะ มีอายุหลายพันปีนั้นนะคะ ทำให้เราได้เห็นถึงศิลปะสถาปัตยกรรมโครงสร้าง แล้วก็ความเก่าแก่ว่าในพื้นที่แถบนี้ในอดีตนั้นนะคะ เคย มีนะคะการสร้างซึ่ง ปราสาทนะคะ สถานที่ บูชานะคะของฐานคติศาสนาพราหมณ์ฮินดู นี่คือปราสาทภูมิโปนนะคะ เป็นปราสาทที่มีประวัติศาสตร์ในเรื่องของเนียงเดาะทม การหลบลี้ทหาร การหลบข้าศึก ตลอดจนถึงการ การ หลบซ่อนนะคะ หลบซ่อนจาก ศัตรูหรือการ ทำศึกสงครามต่างๆกันนะคะ อันนี้ก็คือ สถานที่ที่จะมีการจัดนะคะ ทำพิธีบวงสรวงนะคะ มีคล้องนะคะ แล้วก็เป็น สถานที่โดยรวมทั้งหมดนะคะ มีต้นกล้วยที่กำลัง เริ่มที่จะจัดการแสดงต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่กำลังยกขึ้นนะคะ แล้วก็อัฒจันทร์ต่างๆให้เป็นสถานที่แสดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู กัน ด้านในของ ปราสาท ภูมิโปนนะคะว่ามี อะไรบ้างนะคะ จริงๆปราสาทภูมิโปนน่าจะเป็นปราสาทที่ มีหลายหลังเนาะ โดยเชิงโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะคะ และอยู่เพียงโครงสร้างนี้โครงสร้างเดียวที่ถือว่าเป็นโครงสร้างที่มีความ สมบูรณ์ที่สุดนะคะ แล้วก็ เราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่เราอาจารย์ขึ้นมาบนปราสาทแล้วนะคะ เราก็จะเห็น องค์ศิวลึง นะคะ องค์ศิวลึง โอ้กลิ่นหอมมากนะคะ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมนะคะ แล้วก็มีเห็นไหมท่อสมสูตรนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น ศิวลึงนะคะ จริงๆแล้วน่าจะฐานน่าจะอยู่ ด้านล่าง นะแต่เราก็จะมองไม่เห็นว่าเชิงโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ให้โปรดทราบนะคะว่าอิฐทุกก้อนนี้นะคะอยู่มานับเป็นพันปี แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็เป็นการสรรสร้างจากฝีมือของมนุษย์และภายในนี้ก็อยู่มานับเป็นพันปีเช่นเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือโครงสร้างทั้งหมดที่มีการสรรสร้างขึ้นมาในยุคโบราณซึ่งเราไม่รู้ว่า อาอยู่มาได้อย่างไร แล้วก็รอดพ้นมาได้อย่างไรแล้วก็สามารถที่จะตั้งตระหง่านอยู่เช่นนี้ได้อย่างไรนะคะท่านผู้ชม ดู นะคะ ค่ะนี่ขอด้านนอกนะคะนี่คือประตูนะคะ ก็น่าจะเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรม อันสำคัญยิ่งในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ นี่คือบริบทโดยรอบนะคะ โอ้โหอิฐทุกก้อนนะคะท่านผู้ชม เวลาอาจารย์จับอิฐทุกก้อนนี้ทุกอย่างขนจะลุก ผิวหนังจะลุกนะคะ ก็จะฟูขนจะลุกชูชันไปหมดทั้งร่างกายนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะเพราะเรารู้สึกว่าโอ้โหอิฐทุกก้อนที่บรรพบุรุษเราได้สรรสร้างมาเนี่ยไม่ใช่ของเล่นเลยนะคะ สาธุสาธุ